สวัสดีครับ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สี่สิบนาที อยู่ตลาดสำปาย้าเจริญนครยี่สิบแปดเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ แดดร้อนมากๆ ก็ไม่มีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับที่นี่นะ ไม่มีแต่จันทร์ถึงพฤหัสของกิน ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ มากมายก็จะมีเยอะแยะ ถ้าใครจะมาค้าขายก็มาค้าขายได้นะครับมาลองดู ขายได้นะครับ ค่าที่ล็อกละร้อยนะของใช้ ของกินยังไม่รู้เลยนะครับ ร้อนมากครับวันนี้ อืมเอาใช้ล็อกละร้อยนะ ก็จะมีแบบเนี้ย มี ของกินก็จะมีของใช้ก็จะมีนะครับใครสนใจก็มาลองติดต่อสอบถามล็อกดูได้นะ อย่าลืมนะครับถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ